หลวงพ่อเนื่องเป็นศิษย์พ่อคงผู้เสกมะนาวหวานรักษาโรคแล้วท่านล่วงรู้วาระจิตใช่ก็ท่านเขียน หวยไว้ในตู้เซฟเปิดออกมานะรางวัลที่หนึ่งอะ
โอ้โห
นะครับ นี่ ครบทั้งเจ็ดตัวคุณคิดเอาดิ เอา
ข้อมูลเน้นๆเลยครับ
นี่ เวลาคุณเจอพระ ดูเนื้อ ดูธรรมชาติ ตะกั่วร้อยปี อ่าพอดูเนื้อดูธรรมชาติตะกั่วร้อยกว่าปีแล้ว กราบขอบพระคุณวันมีพี่สังเกตนะแบงค์คนชัยนาทที่ความรู้เยอะนะ
อืม
คนชัยนาทที่ความรู้เยอะนะ
อืม
นี่ฮะต้องบอกว่าเหรียญหล่อที่หาลงในหนังสือมีแค่เล่มเดียวในอดีต ข้อมูลจากจ่าเจ๋งมโนลม
หลวงปู่ศุขปากของมะขามเท่าชัดเจนครับองค์นี้
อ่ะนี่
แต่วิธีการสร้างเนื้อหาศิลปะคือหลวงปู่ศุขครับพี่โอคุณ ยันนะแบบนี้เมตตาแน่ๆ
ถ้าพร้อมแล้วป่ะ รายการนี้ขอสองนาที นาทีเดียวไม่ได้แล้วเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โหแล้วราคา ถ้าให้เจออย่างอื่นนะของผู้สุขอะเป็นสิบองค์นะ
อืม
อันนี้จะบอกว่าเป็นองค์ในตำนานแล้วสวย
พระยังสมบูรณ์ไม่ได้ใช้เลยพี่โอคุณ
เราจะทำยังไงให้เขารู้คุณค่าเหมือนที่เรารู้กันนั่นเอง พี่ผู้เฒ่าในวัวยิงซ้ำตัวเองไว้ อย่าชะล่าใจ sniper ที่นี่โหด
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผลยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ซ้ายขวาหน้าหลัง โหนี่ พี่เจ๋ง เป็นอันแรกที่ผม ได้นะที่ได้มานะ ผมจะบอกให้ นี่
ปูสุกด้วยครับอ่าได้ครับพี่ ดีเลย
แล้วหลังจานดีเลยเยอะ นี่เป็น อันแรกที่เคยได้ในชีวิต
อือหือ
หลวงพ่อเนื่องเป็นศิษย์พ่อคงผู้เสกมะนาวหวานรักษาโรคแล้วท่านล่วงรู้วาระจิตใช่ก็ท่านเขียน หวยไว้ในตู้เซฟเปิดออกมานะรางวัลที่หนึ่งอะ
โอ้โห
นะครับ นี่ ครบทั้งเจ็ดตัวคุณคิดเอาดิ
อื้อหือ
เอา
ข้อมูลแน่นๆเลยครับ
นี่ เวลาคุณเจอพระ ดูเนื้อ ดูธรรมชาติ ตะกั่วร้อยปี อ่าพอดูเนื้อดูธรรมชาติตะกั่วร้อยกว่าปีแล้ว
องค์แรกที่เคยเห็นเลยครับพี่โอ๊ตพี่โอคุณ
ใช่แล้วพี่โอคุณนะ
ดูง่ายครับปูสุกปากของมะขามเท่าอ่า โอ้โห
นี่ เราต้องบอกว่าจานเต็มองค์เลยนะครับ ดูง่ายไหม
เหรียญหล่อนี้เห็นแค่ครั้งเดียวในหนังสือพระเก่าเล่มหนึ่งพี่เจ๋งพิมพ์ทอง
โอ้โห กราบขอบพระคุณวันมีพี่สังเกตนะแบงค์คนชัยนาทที่ความรู้เยอะนะ
อืม
คนชัยนาทที่ความรู้เยอะนะ
อืม
นี่ฮะต้องบอกว่าเหรียญหล่อที่หาลงในหนังสือมีแค่เล่มเดียวในอดีต ข้อมูลจากจ่าเจ๋งมโนลม
หลวงปู่ศุขปากของมะขามเท่าชัดเจนครับองค์นี้
อ่ะนี่
แต่วิธีการสร้างเนื้อหาศิลปะคือหลวงปู่ศุขครับพี่โอคุณ ยันนะแบบนี้เมตตาแน่ๆ
ถ้าพร้อมแล้วป่ะ รายการนี้ขอสองนาที นาทีเดียวไม่ได้แล้วเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ของผมเห็นอาจารย์โอ๊ตกับแบงค์อ่านข้อความผ่านไปตั้งนานแล้วตะกี้เพิ่งเห็นข้อความดีเลย์ประมาณ สี่สิบวิครับ
ใช่พี่ต้องปัดพี่ถ้าปัดจะขึ้นไว
อ่าไม่เป็นไรพี่อยู่ด้วยกันก็นะ
ค่อยๆเรียนรู้ไปก่อน
ค่อยๆ แค่เข้ามาพิมพ์คุยกันเราก็ นะ ได้เพื่อนได้มิตรภาพแล้ว
กี่นาทีครับพี่
สองนาทีคำว่าเริ่มขึ้นหรือยัง
ยังมาแล้ว
อันนี้ต้องขอถ่ายรูปเอาไว้เลยรวบรวมทำหนังสือ นี่ เลี่ยมทองยังแค่หกพันวันนี้เหมือนแจกโหแล้วราคา ถ้าให้เจออย่างอื่นนะของผู้สุขอะเป็นสิบองค์นะ
อืม
อันนี้จะบอกว่าเป็นองค์ในตำนานแล้วสวย
พระยังสมบูรณ์ไม่ได้ใช้เลยพี่โอคุณ
เราจะทำยังไงให้เขารู้คุณค่าเหมือนที่เรารู้กันนั่นเอง พี่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัวยิงซ้ำตัวเองไว้ อย่าชะล่าใจ sniper ที่นี่โหด
อยู่ที่สองหมื่นสองพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ ปิด
เฮ้ย
ไปแล้ว
นี่
ปิดไปที่พี่ผู้เฒ่าเลี้ยงเอ้าโอ้โหดีนะ
เอาเดียวแล้ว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 
ดีนะพี่ผู้พี่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัวทับตัวเองมา
ถ้าไม่ทับมาเป็นไง
สองหมื่นสาม พี่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัวปิดไปในราคาสองหมื่นห้าพันบาทครับพี่ทัศนัยมาสองหมื่นสามไม่ทันพี่
ว่าแล้วเห็นไหม
พี่เบสก็มาสองหมื่นสามไม่ทันครับอือหือ
โอ้ต้องบอกว่า จริงๆนะ
สัญญาณดีเลยนะ
เชื่อไหมว่าพระเลือกคนเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
ถ้าสัญญาณไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
คนอื่นต้องใส่ทันวันนี้
ใช่
แล้วพี่เขาใส่ข้ามไปเลย
อือหือ
ไปถึงสองหมื่นเจ็ด นี่ เอาไปตัดลงช่องไว้ให้ด้วย เนี่ยฮะ
มีอีกไหมครับผู้สุกราคานี
อันเนี้ยองค์แรกในชีวิตที่ผมได้เลย
้ อือ
โหแล้วของแบบเนี้ยนะ เป็นเหรียญเป็นเป็นเหรียญกึ่งเครื่องราง
อืม โอ้โหคลาสสิกจริง
นะเป็นเหรียญกึ่งเครื่องราง
บางป้าเลไลด้วยอือ
แล้วสวยทั้งคู่วันนี้ นี่ครับ เนื้อเหมือนปิดตาเขาตอกแตกไหม วันนั้นเหมือนกันครับ ถ้าในที่เนี้ย ผมจะ ตื่นเต้นทุกครั้ง ถ้าผมได้พระแท้ พระหายากยาก ซึ่งไม่ค่อยเจอสวย พี่ๆต้องเข้าใจใช่ไหมนะ พี่ โอคุณพี่เจ๋ง อ่าพี่วราพล นะครับหรือพี่ๆที่ พิมพ์กันอยู่พี่หนึ่งสรวิทย์อย่างนี้ ผมอยากจะบอกว่า
ใช่อันนี้
พวกเราเดินสนามมายี่สิบกว่าปี
เรียก ผู้สุข
ประสบการณ์ของพวกเราอ่ะ มันเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้ มโนไม่ได้
อืม
ประสบการณ์ของพวกเราที่ อยู่ในวงการพระเดินหาพระไปตามงานประกวดไปตามตลาดพระเหนือจรดใต้อะ มันบ่งบอกเราว่า ของแบบนี้ เจอน้อยหรือเจอ มากหายากหรือหาง่าย นะครับอันนี้เป็นปางป่าเลไล เนี่ยซึ่งเพื่อนๆดูในทองนะ ทองของพระโบราณสมัยก่อนเนี่ย ให้รู้ไว้เลยครับว่าเขาเอาทอง เปลวอะที่เป็นแผ่นมาป่นเป็นผง
อืม
นี่แล้วก็กิ้งผง นี่แปะทองลงไปบนพระ
เนื้อเหมือนปิดตาปูเอี่ยมวันก่อนครับพี่โอคุณ
อาจต้องเหมือนกันหมดแล้วครับถ้าตะกั่วร้อยกว่าปี เนี่ยไอคนที่มาบอกว่าปิดตาแบบนี้แท้หรือเปล่าไอ้คำว่าหรือเปล่าอ่ะมันประจานตัวคุณเองว่าคุณดูพระไม่เป็น
ใช่
ไอ้คำว่าแท้ไหมแท้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าคุณดูเป็นอ่ะคุณก็จะรู้ว่าเนี่ยแท้ไหม
อืม
หรือไม่แท้เออ
โห
เราพยายามนำให้เห็นว่าแท้มันดูยังไง นี่ฮะ ถ้าคนเห็นบ่อยๆอ่ะคนจะเข้าใจแล้วดูดิโหยันนี่เด้ง
จริง
ทะลุขึ้นมาในเบ้าตาเลย
ที่จริงเหรียญหล่อชุดนี้คือปางประจำวันที่หลวงปู่ศุขท่านสร้างขึ้นมาพี่เจ๋ง
เออใช่
ก็ตรงนะครับ
ใช่
มีหลายพิมพ์
เขามีอุ้มบาทด้วย
มีครับอุ้มบาท
มีอุ้มบาทมีสมาธิอ่ะใช่พระประจำวันปู่ศุข
มีวันจันทร์ก็นั่งอ่ะโอ้
โอ้แล้วดูองค์นี้อ้าว
สองนาทีครับอาจารย์ได้ครับพี่
สองนาทีปางป่าเลไล นะ นี่ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนใช่ไหม